เป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเองและขี้กังวลมากเลยค่ะ ปีนี้จะต้องไปต่างประเทศเพื่อไปเรียนและไปสอบ มีทั้งเดินทางไปสิงคโปร์และอเมริกากลัวไปหมดเลยนะ จะต้องไปสอบกับไปเรียนกับเพื่อนที่พูดอังกฤษ แล้วก็ได้ดีมากๆด้วยคือ คือพูดง่ายๆว่าเราเปรียบเราเริ่มเปรียบเทียบแล้วนะ ไปไปนึกกลัวไปนึกกังวลว่าเราดีไม่เท่าเขา นี่เป็นเรื่องที่ว่า ตัวกิเลสคือมานะ ถือเขาถือเรา นะมันมารบกวนจิตใจ ก็ขอให้ดูตรงนี้ คือเมื่อใจของเรา เล็งไปที่คนที่ดีกว่าเรา ตัวเราจะเล็กลง ดูดูตอนที่มันเกิดขึ้นเลยนะเมื่อไหร่ที่เรานึกถึงคนที่ดีกว่าเรา ตัวเราจะเล็กลงเหมือนกับมันเตี้ยลงเราจะสูงกว่าเอ่อร่างกายเราจะสูงกว่าเขาหรือจะต่ำกว่าเขายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอเล็งไปที่คุณสมบัติที่มันเหนือกว่าเราเนี่ยนะตัวเรามันจะเล็กลงตัวเรามันจะเหมือนเตี้ยลงทันที ดูดูเป็นอาการของใจดูเป็นปฏิกิริยาของใจที่เกิดจากมานะ ข้อนี้ไว้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราเทียบตัวเองกับคนที่ต่ำกว่าเรา เทียบตัวเองกับคนที่เขาด้อยกว่าเรา เขาสู้เราไม่ได้ด้วยประการใดๆ ตัวเราจะใหญ่ขึ้นหรือว่ามีความรู้สึกเหมือนกับเงาร่างเนี่ยมันสูงกว่าเดิมสูงกว่าปกติ นี่คือปฏิกิริยาทางใจที่เกิดจากการมีมานะเช่นกัน เป็นมานะคนละแบบอันนี้มานะ มานะฝั่งฝั่งปมเขื่องนะเมื่อกี้อันแรกเป็นมานะฝั่งปมด้อย การที่เราสามารถจะเห็นปฏิกิริยาทางใจของตัวเองนะแล้วก็ไม่ไปหมกมุ่นกับมัน เห็นแต่ว่าเออพอเราเล็งไปหาคนที่เขาดีกว่าเราเนี่ยตัวมันเตี้ยลงว่ะ แต่พอ เราเล็งคนที่เขาต่ำกว่าเราเนี่ยอืมมันรู้สึกเหมือนกับอกมันพองขึ้นมาได้นะ กลายเป็น บางทีเนี่ยเหมือนอาการมันจริงๆนะจิตเนี่ยมันเหมือนอึ่งอ่างมันพองออกมานะเวลาที่ใจเล็งอยู่ที่คนที่เขาด้อยกว่าเรา ตรงนี้อย่างน้อยที่สุดนะถึงมันจะไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดเราจะเริ่มสนุก กับการเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งๆที่มันเกิดขึ้นให้รู้สึกมาตลอดชีวิตนั่นแหละปมเขื่องปมด้อยนั่นแหละนะ เอ่อมันจะ เกิดขึ้นกี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่เราเราจะจมไปกับมันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเราต่อเมื่อเราเห็นมัน เห็นหน้าจุดเกิดเหตุว่า มีอาการทางใจไป คิดถึงความสามารถในการพูดอังกฤษได้ดีของเพื่อนปุ๊บ ตัวเรากลายเป็นเหมือนกับคนที่ เอ่อ เกือบเกือบจะเป็นใบ้ขึ้นมาทันทีนะเหมือนพูดไม่ออกขึ้นมาทันทีเหมือนเป็นคนไม่มีความสามารถในการพูดทั้งๆที่จริงมีเพียงแต่ไม่ได้ดีเท่าเขาพอไปนึกถึงคนที่เขาดีกว่าก็เลยมามีอะไรมา หุ้มปากไว้มาปิดปากไว้มาทำให้ลำคอตีบตันเหมือนกับไม่สามารถจะพูดอะไรขึ้นมาได้นี่เป็นปฏิกิริยาทางใจที่มีผลออกมาทางกายนะ คือไม่ใช่ไปไปกำจัดไอ้ปฏิกิริยานี้ทิ้งนะแต่เห็นปฏิกิริยาทำนองนี้ขึ้นมาได้บ่อยๆเราจะมีความรู้สึกราวกับว่าเห็นตัวเองมาจากสายตาของคนอื่น เห็นตัวเองออกมาจากสายตาของบุคคลที่สอง แล้วจะเกิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน ที่มันด้อยกว่าหรือว่าเหนือกว่าคนอื่น น้อยลง นะครับ ส่วนเรื่องของ ความกังวล กลัวจะสอบตกกลัวจะไม่ได้ดีเท่าใครนะเอ่อแล้วก็ไปเร่งใหญ่เลยเร่งเตรียมตัวฝึกซ้อมภาษามากขึ้นแต่เร่งด้วยความเกรงอ่ะนะไม่ใช่เร่งด้วยความสนุกเรื่องภาษาเนี่ยนะ เอ่อเอาให้สนุกเถอะ อย่าเอาให้มันดีกว่าคนอื่นเลย เอ่อ มัน อย่างเขาพิสูจน์มาแล้วนะเด็กที่เก่งภาษาเนี่ยตั้งแต่ช่วงประถมหรือว่าช่วงมัธยมที่เหนือกว่าคนอื่นๆได้ไม่ใช่เพราะว่าเขา มีความสามารถมีพรสวรรค์หรือว่ามีอะไรมาแต่ไหนแต่เพราะเขาสนุก ที่จะอยู่กับภาษาต่างต่างประเทศนะครับอย่าง เอ่ออย่างผมเองเนี่ยคือคืออันนี้ขออนุญาตยกนิดนึงคือตอนอย่างมัธยมเนี่ยนะ มีความเด่นมากเลยเรื่องเรื่องภาษาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามีความสามารถในการ จดจำแกรมมาหรือว่าใช้แกรมมาอะไรได้ดีเลิศเลอนะแต่ว่าเพราะชอบอ่านหนังสือนอกเวลาภาษาอังกฤษคือเผอิญว่าอ่านแล้วมันติดใจ แล้วก็อ่านเรื่อยๆอ่านแบบเหมือนกับหนังสือที่ระดับยากกลางๆเนี่ยนะ แล้วเกิดความรู้สึกว่าไม่มีใครบังคับมันเหมือนขนม ที่จะเปิดหนังสือภาษาอังกฤษอ่านเองอ่านทุกคืนนะแล้วก็อ่านคืนละหลายๆหน้าตอนนั้นจำได้เรื่องที่ อ่านแล้วสนุกมากไอ้ The Tales of True City ฉบับ Simplify นะอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าไม่มีใครมาบังคับให้อ่านแต่อยากอ่านเองอยากรู้เรื่องว่ามันจะดำเนินเรื่องไปยังไงมันจะจบยังไงนะแล้วมีความรู้สึกซาบซึ้งมากราวกับความรู้สึกนะมันเหมือนกับอ่านนิยายภาษาไทย พอพอไปถึงความรู้สึกนั้นได้เนี่ยภาษาอังกฤษจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปมันมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นอันเดียวกับเรามันเป็น สิ่งที่จิตของเราเนี่ยจูนเข้าไปติด นะแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่จิตจูนเข้าไปติดนะมันจะไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่อีกเลยมันจะมีแต่ความเป็นกันเองมีแต่ความเป็นพวกเดียวกันมีแต่ความรู้สึกที่เออมันใช่มันมันมันออกมาจากข้างในมันไม่ใช่ต้องฝืนออกมาจากข้างนอกฝืนออกมาจากข้างนอกหมายความว่าไงหมายความว่าเราไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นก่อนว่าเราไม่ดีเท่าเขา แล้วก็ต้องไปพยายามดิ้นรนไปฝืนใจพยายามทำให้เท่าเขานี่แหละเขาเรียกว่ามันออกมาจากข้างนอกนะไม่ได้ออกมาจากข้างในข้างในหมายความว่าไงมันมีความรู้สึกเหมือนขนมมันสนุกที่จะทำนะครับ ความเชื่อมั่นมันจะตามมาเองหลังจากที่เรารู้สึกถึงความเป็นขนม น้องจะ เอาอะไรก็ได้ที่นะเป็น สิ่งล่อใจ ให้ชอบภาษาอังกฤษอย่างถ้าชอบติดตามข่าวชอบติดตามเทคโนโลยีก็อ่าน ข่าวหรือว่าเว็บภาษาอังกฤษมากๆพออ่านนะไม่อ่านอย่างเดียวเราออกเสียงด้วยอ่านออกเสียง ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยอยากจะอ่านข่าวอะเอาแบบขอเป็นเพื่อนๆได้ไหมสมัยนี้ก็มีเครื่องช่วยเยอะนะอย่างใน Google ไอ้ไอ้ translate dot google dot com เนี่ยนะ เอ่อเราสามารถที่จะเอาคำที่เพื่อนๆเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ซึ่งมันอาจจะเพี้ยนๆอยู่สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะเราได้อ่านเป็นภาษาอังกฤษแล้วอ่านเนี่ยขอให้อ่านออกเสียงเพราะว่าระบบการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดคือการสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ ไม่ใช่ เอาแต่อ่านได้อย่างเดียวภาษาอังกฤษจะเข้าไปอยู่ในใจเราจริงๆเนี่ยนะเข้าไปถึงจิตถึงใจมันต้องมีความสามารถที่จะสื่อออกมาจากภายใน มันต้องมีความเป็นอัตโนมัติมากพอเรากับว่าเราสามารถเข้าใจถึงภาษาจิตได้ก่อนแล้วค่อยเอาภาษาจิตนั้นเน่ยเป็นตัวขับดันให้เกิดภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยตรงนี้แหละที่มันจะเกิดความรู้สึกว่าเราไปไหนไปกันนะแล้วก็ไม่น้อยหน้าใครความเชื่อมั่นมันตามมาเองครับ